เสนอโดย โออิชิกรีนทีนินจารสงาดำและถั่วแดงญี่ปุ่น
ก็คือเอาอันนี้บวก
ช่วงบ่ายบิ๊กบราเธอร์ได้ส่งภารกิจพิเศษตารางพิศวงให้กับสมาชิกได้ฝึกสมองลองไหวพริบทางคณิตศาสตร์กันดูบ้างโดยแบ่งสมาชิกออกเป็นสองทีมคือทีมชายและทีมหญิงแข่งขันกันทั้งหมดสามด่านโดยทีมชายจะได้เล่นในด่านที่หนึ่งเป็นทีมแรกซึ่งด่านนี้เป็นการนำตัวเลข หนึ่งถึงหก ไปจัดวางลงในช่องเพื่อให้ผลบวกทุกด้านของสามเหลี่ยมเท่ากัน
ห้า นี่ไงสิบ
เจ็ดแปด สิบ
เก้าสิบเก้าสิบจบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ย
เสร็จแล้วครับ
เยี่ยม เยี่ยม sorry
ทีมชายผ่านด่านแรกไปได้ด้วยเวลาไม่ถึงห้านาที
I think so
แปดเก้านี่ก็ได้ห้าขึ้นตรงนี้
ทีมหญิงก็ทำสำเร็จโดยใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเช่นกันทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมยังมีคะแนนเสมอกันอยู่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นไม่ชอบเล่นเกมอย่างเงี้ยมันใช้สมองปุ๋ยเป็นพวกใช้แรงงาน
ทะแยงสิ
ทะแยงก็ไม่ได้ค่ะ
ทะแยงก็ไม่ได้ยี่สิบมีกี่ตัว
มาถึงด่านที่สองด่านนี้กำหนดให้สมาชิกนำตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้าทั้งหมดไปจัดวางลงบนตารางห้าคูณห้าเพื่อให้ได้ผลบวกทั้งในแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงมุมแต่ละแนวเท่ากันหมดในด่านนี้ทีมหญิงจะเริ่มเล่นเป็นทีมแรกแต่ปัญหาของทีมนี้ก็คือยังไม่สามารถหาจำนวนที่ถูกต้องเพื่อให้บวกแล้วมีผลลัพธ์เท่ากันทุกแนวได้
พี่นี่ได้ห้าสิบนะยี่สิบห้าอันนี้ก็ยี่สิบห้านี่ได้ห้าสิบ
เออ
อันนี้ได้ห้าสิบพี่ไม่ได้ห้าห้านี่ห้าสิบนี่ก็ห้าสิบแล้ว
ห้าหกเจ็ดได้ห้าสิบห้า
ไหน
เถียงคนมีเครื่องคิดเลข
เหรอขอโทษ
เดี๋ยวบีบคอเลย
สามสิบ
เถียงคนมีเครื่องคิดเลข
ถู
กแล้วห้าสิบห้าเมื่อกี้ตรงนี้ถูกแล้วยายปุ๋ยเถียงคนมีเครื่องคิดเลขดูมาห้าสิบห้าเมื่อกี้ได้ห้าสิบห้าพอดีเป๊ะเลยฉันไม่ยอมฉันมีเครื่องคิดเลข
อันนี้ต้องมียี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ มันได้แล้วเมื่อกี้บอกแล้ว
นี่มันฟรีไปแล้วใช่ไหม
จำนวนห้าสิบห้าของนกยังไม่ใช่จำนวนที่ถูกต้องกว่าที่ทีมหญิงจะรู้ว่าจำนวนที่ถูกคือหกสิบห้าเวลาสี่สิบนาทีที่บิ๊กบราเธอร์กำหนดให้ก็หมดลงพอดี
ใครมันคือหกสิบห้าพี่ปุ๋ย
ทีมชายเริ่มต้นได้ดีเมื่อบูสามารถคำนวณหาจำนวนที่ถูกต้องคือหกสิบห้าได้ตั้งแต่เริ่มเกมแต่ในด่านนี้ดูเหมือนทีมชายจะฝากความหวังไว้กับบอมเบย์ที่เคยเป็นครูมาก่อนมากเกินไป
teacher นะ
นี่สี่สิบเก้า
สอนภาษาคณิตศาสตร์นะ
สี่สิบเก้าเลย
ไม่บู ไม่ไม่ไม่ได้อย่างนี้จะเรียงอย่างนี้
หกก็อยู่ในมือ
เออมันจะได้บวกกันหกเจ็ดเอาเจ็ดมา
จริงเหรอป๋า
จริงป๋ารู้แล้วเพราะว่าป๋าเคยเรียนคณิตศาสตร์มาที่ได้เกรดหนึ่งอะแปด
พอกัน
หกเจ็ด แปดคอยบวกแล้วทีนี้เก้า เออ สิบ
ป๋าไม่ได้แล้ว
คอยดู จริง
ตัวเลขที่ยังกระจัดกระจายเมื่อบิ๊กบราเธอร์ประกาศหมดเวลาทำให้ทีมชายก็ไปไม่รอดเช่นกันซึ่งทั้งบูและโอก็ลงความเห็นว่าเป็นความผิดของครูบอมเบย์นั่นเอง
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าหกสิบห้านะครับหกสิบห้า โอ้
บู ก็คุยคุยไปงั้นแหละครับ แต่จริงๆแล้วคณิตศาสตร์ที่สอนเด็กก็สอน เกี่ยวกับการบวกการลบคูณหารเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆครับ
ถ้าอย่างนี้อ่ะเนี่ยไม่
ด่านสุดท้ายเป็นการจัดวางรูปทรงเรขาคณิตลงในตารางห้าคูณห้าให้ไม่ซ้ำกัน ทั้งแบบและสี ทั้งแนวตั้ง แนวนอนและแนวเฉียง ภายในเวลา สี่สิบ นาที และด่านนี้ทีมหญิงก็เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อน
เดี๋ยวนะตรงตรง
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินมีหมดแล้ว ต้องได้แถวนี้แถวเดียว
ไม่เราสามารถหยิบจับเปลี่ยนได้ไง
อู้ดูนี่สิ
เหลืองกลม
ไม่ได้กลมชนกลม
เอาน้ำเงิน
เราไม่ทำแล้วไหม
เหลี่ยมชนเหลี่ยม
ทีมหญิงวางไป หัวเราะไปจนหมดเวลาก็ยังคงหัวเราะอยู่เหมือนเดิม
กรีดร้อง
แต่ละคนมีความสนุกไม่ไม่ไม่เครียดมากแล้วก็มันก็คลายเครียดคือแบบทุกคนมีเสียงหัวเราะกันหมดเลย
สำหรับน้องนะคะ ถ้าไอ้สามเหลี่ยมวงกลมอ่ะให้เอามาคิดทั้งชีวิตบางทีมันอาจจะคิดไม่ออกก็ได้นะคะไอ้สำหรับเกมนั้น
ส่วนทีมชายในด่านนี้บอมเบย์กลายเป็นคนที่ไม่มีใครเชื่อถือในความคิด ซึ่งเป็นผลมาจากผลงานในด่านที่ผ่านมา ทีมชายใช้เวลาอยู่นานในด่านนี้เช่นเดียวกับทีมหญิง แต่อยู่ๆโอ้ก็กลายเป็นยอดอัจฉริยะช่วยกู้สถานการณ์ของทีมชายเอาไว้ได้
วางก่อนวางก่อนเร็วแน่เร็วแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ถูกแล้ว
กลุ่มลา
มันเกิดหลอดไฟขึ้นมาในหัวแล้วเราต้องเออน่าจะเรียงอย่างนี้นะแล้วก็โอ้ว่าโอ้เคยโอ้เคยเล่นมาบ้างก็พอจำได้บ้างครับ
ทั้งแนวตั้งและแนวนอนและแนวทะแยงมุมทุก
หลังจากที่ทั้งสองทีมเล่นเกมจนครบทั้งสามด่านแล้ว Big Brother ก็ได้ส่งแบบเฉลยให้กับสมาชิกเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในด่านที่สองที่ทั้งสองทีมทำไม่สำเร็จ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับคำเฉลย ทั้งหมดจึงต้องวิ่งรอบสระน้ำคนละเจ็ดรอบ ซึ่งทีมหญิงต้องเหนื่อยกว่า เพราะต้องวิ่งเพิ่มอีกสามรอบ เนื่องจากเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมชายสองต่อหนึ่งด่าน
หนึ่ง ห้า
เป่ายิงชุบ
หลังจากภารกิจพิเศษตารางพิศวงจบลง Big Brother ก็ส่งภารกิจประจำวันหมากล้อมคนเข้าไปให้สมาชิกได้ประลองไหวพริบกันอีกรอบ ซึ่งกติกาก็คือใครล้อมคู่แข่งได้ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะ โดยที่สมาชิกหาคู่แข่งขันด้วยการจับฉลาก ซึ่งคู่ที่หนึ่งได้แก่ติ๊กกับนก จากรอบแรกที่แข่งกันสามคู่และได้ผู้ชนะมาคือติ๊กปุ๋ยและบูทำให้ทั้งสามคนต้องมาแข่งขันกันในรอบที่สองแบบพบกันหมดใครที่สามารถเอาชนะคู่แข่งขันได้มากที่สุดก็ถือเป็นผู้ชนะเลิศซึ่งการเจอกันระหว่างปุ๋ยและติ๊กปุ๋ยเป็นฝ่ายชนะแต่เมื่อปุ๋ยมาเจอกับบูปุ๋ยก็ไปไม่รอดตกเป็นฝ่ายแพ้ให้กับบูไปส่วนติ๊กก็ยังหาคำว่าชนะไม่เจอเมื่อต้องมาเจอของแข็งอย่างบูติ๊กจึงแพ้รวดดังนั้นบูที่เอาชนะได้ทั้งปุ๋ยและติ๊กจึงเป็นผู้ชนะไปในเกมนี้
พัฒนาขึ้น
น่าเกลียดอะ
ตอนแรกก็ไม่ไม่มีแบบไม่มีแผนมาถึงปุ๋ยก็แบบมันเริ่มแบบแข่งขันจริงแล้วอ่ะก็ อ่าต้องเริ่มแบบ ต้องเริ่มใช้ใช้แผนนิดนึงใช้ ความคิดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ผลพวงจากภารกิจหมากล้อมคนทำให้ผู้แพ้ทั้งหมดต้องได้รับโทษก็คือการวิ่งรอบสระน้ำแปดรอบและต่อด้วยบทลงโทษมิดหัวโดยมีบูที่เป็นผู้ชนะคอยควบคุมบทลงโทษครั้งนี้
แปดแล้วนี่ แล้วก็มิดหัว แปดแล้วก็มิดหัว เต็กไปอีกยังไม่มิดหัวเลย
สนับสนุนโดย โออิชิกรีนทีนินจา เครื่องสำอางชีเน่ มาม่าต้มยำกุ้ง
พรุ่งนี้คงหน้าบวมปูดหมดแล้วลุงตกใส่หน้า
ไอ้นาพินตีหน้า
เนี่ยจบแล้ว
นี่แม่ขอบคุณมาก
ทำเข้าใกล้โต๊ะแล้วนะ